สวัสดีค่ะ ตรงปกเลยค่ะ เราจะมาหาสาเหตุกระบอกตัวนี้ลายนะคะ ลายแค่กระบอกเดียวนะคะ กระบอกนี้อยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างทองช่วยอธิบายนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ คลิปนี้ก็มาแบบเร็วๆเลย
ตัวนี้ก็สาเหตุก็จากน็อตตัวนี้มันคลายนะครับ
จะมาแนะนำ
มอเตอร์ตัวนี้ยังไม่เคยพันนะครับ ก็เพิ่งส่งมาที่ร้านนะครับ ให้ที่ร้านพันแล้วก็เป็นการพันขดลวดทองแดงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็พอน็อตตัวนี้มันคลายนะครับ คลายเขาก็มีการชน ฝาบนนะครับ ฝาบนแล้วก็มีการขูดนะครับ มีการขูด ขูดกระบอกนะครับทำให้กระบอกเสียนะครับ ถ้าใครที่จะ service นะครับ ขัน น็อต ตัวนี้นะครับ เวลาประกอบก็ให้แน่นๆนะครับ ให้ขันเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เขาจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหลุมสองหลุมให้ลงให้เขาลงให้สนิทนะครับ แล้วเราก็ทำการขันนะครับ วิธีการขันนะครับ ให้เราใส่กระบอกเขาไว้นะ ให้ให้เขาอยู่ในตำแหน่งกระบอกเขานะครับ แล้วค่อยขันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปไว้อยู่นะครับนะครับ แล้วก็ให้ขันให้แน่นนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครจะ service ส่วนนี้ก็ให้ระวังตำแหน่งน็อตให้ดีๆนะครับเขามีเขี้ยวสองเขี้ยวให้ให้เขาวางลงที่ตำแหน่งเขี้ยวให้ ให้พอดีนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเขาเอียงหรือเขา เขา
ไม่ได้ center เนาะ
เขามีปัญหาตอนแรกที่เวลาเราขันเอียงอ่ะมันอาจจะบีบข้างหนึ่งอาจจะแน่นนะครับ ข้างหนึ่งลงข้างหนึ่งไม่ลงมันอาจจะสูง ตัวนี้คือรอยกระแทกนะครับ คือเขาไม่ตำไม่ตรงตำแหน่งนะครับ นี่ก็รอยกระแทกนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับ ครับผมก็
เนาะสำหรับใครที่จะ service เอง อันนี้เมียช่างคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแหวนเนาะซึ่งไม่ได้ แล้วขันไม่แน่นนะคะ ก็ทำให้แหวนมันขยับนะคะ
ก็จะอ่า
ไม่ได้ center เนาะนี่คือกระบอกตัวใหม่นะคะ
ก็ อ่าก็จะ
ก็เปลี่ยนแค่อันเดียวนะคะ เพราะว่ามีปัญหาแค่อันเดียวเนาะ
ก็จะทำการเปลี่ยนอันใหม่นะครับนั่นนะครับ
นี่ค่ะ นี่คือตัวใหม่นะคะ
โอเคครับ เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้นะโอเคครับ
หรือถ้าใครถอดดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ใส่กับที่เดิมให้ ที่ให้ที่เดิมเป๊ะๆนะคะ เพราะว่า oil free เขาเป็นปั๊มเงียบปั๊มเบานะคะเนาะคลิปนี้ก็มาประมาณนี้เลยค่ะ ก็มาเตือนมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่จะ service เองนะคะ คลิปนี้ก็ถ้ารับชมคลิปแล้วเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ การแชร์คลิปจะทำให้คนอื่นเห็นคลิป และที่มีปัญหาอยู่ได้เห็นคลิปท่านใดหลายๆท่านหรือหลายๆท่านที่มีปัญหาอยู่ ก็จะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ